สวัสดีค่ะ ทีมงานมาแบบบ่ได้นัดหมายไงพอแน่บ่พอแน่หนูก็บ่รู้นะกับข้าว
มันจะมากินกับคนเราต้องฝึกมันไม่ให้
ย้อนแสงเนาะ
เป็นพันเลย
เป็นพันเลย ใครเห็นโดเรมี่มั้งไม่ได้ยินเสียงโดเรมี่เลย
ก็เบิ่งกับข้าวแต่แค่นั้นแค่นาทีก็พอไม่ต้องเอาเยอะ มันคือหมองกับจองหู
ตัดคลิปก่อนเสียงพี่โจครับ
แต่คลิป
ผมโจ อมรินทร์ครับ
ย้อนแสงค่ะบอก
โจครับผมชื่อคุณโจครับ
โพเตอร์เทือสามไหล
ชื่อคุณโจ โจอมรินทร์ครับ
ฝากช่องนี้นะครับ
ฝากช่อง
ต่อยังโอปอ Channel
เขียนมาหน่อย
บ่ได้
เขียนเขียนเขียน
เขียนเขียนเขียน
เขียนเขียน
เขียนเขียน
ฝากของโอปอ Channel หน่อย
อ่าว่า
ฝากไปติดตามช่องอ้วนด้วย
เข้ามาเด้อค่ะเด้อมากินข้าวน้ำทีมงานนะคะเด้อแบบมาบ่ได้นัดหมายไงหนูก็บ่รู้ว่า ที่แรกหนูก็ถามไม่ได้กลับมาอีกไหมน้องบอก ยังไม่รู้เลยภาษาหนูก็หุงข้าวหมอไว้
คนไหลคนไหล
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โจ้ถุงดำอันนี้โจ้ถุงยางครับ
เอ้าเขาข่าวมาหนูบอกว่าโจ้ถุงดำกับโจ้กระสอบปุ๋ยหนูบอกหนูบ่รู้
เขาชื่อโจ้ถุง
เขาสวยก็มีนะ สาว
ตะม็อกไม่มีถุงครับ สดครับตะม็อกสด
อันนี้นี่แบงค์
อ่าโอป
ช่องช่องช่องสาระความรู้ของเด็ก
โอ้ยมาแล้วมันเขียนผิดมันน่ะถ้าพ่อเขาไปกดอีกโอปอหนึ่งเขาว่าร้านค้าซื้องามเดี๋ยวกัน คนโอปอแล้วนี่ ฝากช่องโอ้ย ฝากช่องนี้เด้อ อ่า ฝากช่องหน่อยครับฝากช่องหน่อย ช่องร้านช่องร้านฝ้าพักกันไปกดนั่งรู้เสือ เออฝากพักกันไปกดเด้อ นี่นี่นี่มันคือประชัดมาไม่ถึงด้วย
เบิ่งพี่แน่เลย
พี่โจ้ไม่ชัดหรอพี่
โฟกัส
นี่
นิ่งๆนิ่งๆดิ โฟกัสเอาไว้ อ่า
ฝากช่องนี้ครับฝากช่องนี้ เออ
อย่าหายใจมันจะไม่มันจะไม่ชัด
อย่าไปฝากจะกดไป อ่าฝากครับฝากครับอ่าแอดมาแล้วนั่น แอดเด้อก็ไปกดไปพี่น้องให้มันหอดสามร้อย
ๆพัน
ให้มันหอดห้าร้อยครับมันนี่ ไม่ต้องเฮ็ดอะไรหรอกครับเงินเงิน
มาดิมา มาพี่
เออฝากช่องนี้ครับมองไม่เห็นใจเย็นไหมเขาใจเย็นเจ้า
เอาฝากของหนูน
ใจห่อนไรใจห่อนไร
มามา
มาเนี่ยมานะ
ช่องอะไรผู้รูปหล่อช่องสาราความรู้ครับเด็กหน่อยเฮ็ดอาหารครับทอดไข่ให้พ่อกิน
เดี๋ยวหน่อยให้ความรู้
เด็กหน่อยให้ผมดู
เออ
อ่าโอเคโอเค
สอนภาษาจีนอังกฤษ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมให้ให้พ่อเขาเขียนก่อนเขียนใส่กระดาษ เอ สี่ มาเฮ้ยมันสิได้ท็อปเทนทำกันนี่
กระดาษไม่บน
เออ
กระดาษมา
อะไรหน้าหนูทำไม
กระดาษมากระดาษมาจะไปไหน
เออคันได้หาว่าคอยเต้นให้พวกเจ้าเบิ้งรถเอาเขาได้มาหนีไหนถ้าไปกดเลยครับ
ย่างกินได้ไม่กิน
ถ้าเกิดได้หาร้อยไร่มื้อนี้หาร้อย
ไม่มี
ถ้าคนนี้เขาสิกดเขาจะให้พี่โจเต้นก่อน
เก็บก่อน
เอามานี่ลงมาพี่มาเลยมาเลย
เก็บเก็บ
ผมปักมุดบ่เป็นครับ
ใส่กำลังไว้ข้างนอกนั่นก็ได้ใส่ในหม้อน้อยข้างหน้าบ้านน่ะเด้อ
สวัสดีทุกคนนะครับนะครับมาเยี่ยมมายามปัจจุบันนะครับบุญบ้านเฮามันต้องมีไงครับ
วางไว้เลย
ช่องผมทำไม่เป็น เดี๋ยวไปปักหมด
น้ำกินข้าวยังที่บอก
มาครับกดให้ถึงพันครับจะเต้นครับ เมื่อกี้หาร้อยไปให้พันเดียวกันเอาพันหนึ่งก็พันหนึ่งหกสามแปดหกสามแปดจะแม่แก้มทองเจ้าซื้อรถเรียกคนฝากกดไลค์กดแชร์หกสามแปดครับเจ้าแม่แคมทองแห่งสำนักแสวงโชคครับซื้อนะครับผมสำนักแสวงโชคครับหกสามแปดหกสามแปด
มาเขียน
อะไรคะ
เอากระดาษเอาปากกามาเขียน
เขียนอะไร
แป๊บนึงเรื่องมาถาม
ถาม
ไปกำลังสีเขียนฝากช่องให้ร้านอยู่แป๊บนึง
ต้อง
สองแปดแปดไม่ใช่คืออ่ะมันขอหาขาคนนะครับจะบอกที่ไหน
พี่แม่มีปากกาไหม
สองแปดแปดประมาณครับหกสามแปดหกสามแปด
เอากลับ
แน่แน่แน่
พี่ตุ๊กตา
ไปแย่งไม้กินที่เราพี่ต้อย
นักเลงนักเลงนักเลงเอามาแล้วนักเลงเอามาแล้วนักเลงเอามาแล้วไม่รู้นะ
ฮะ
เคี่ยนไหมเคี่ยนไหมเลยตำรวจไหมได้ป่ะล่ะกระดาษไงกับอ้วนมีอยู่
มีแล้วกระดาษหาปากกาอยู่
ปากกา
นักข่าวไหนเป็นปากกาคน
ผมมีดอกครับก็
อันนี้
อะไรวะ
เก่า
เจโจ้อัพยูทูบเหรอครับสองแปดแปดสองแปดเก้าสองเก้าศูนย์เออยามลงไปทุกตัวโลดบ่ถึงว่าไหนถึงว่าไหน
วัดเขียนหน่อยนั่น
มาสองแปดแปดนั่นเออเฝ้าซื้อเอา
ช่อง
ลอตเตอรี่มีบ่แถวนี่ซื้อให้สองแปดแปดอ่ะ
ขอยังไม่อีหยังสองแปดแปดเขาคุณจะได้สองแปดหาคน
ใครเป็นคนทำ
ที่ไหนหรอครับ
มีคนติดตามเยอะคนติดตาม
อย่าลืมสามสี่สี่สามนะครับงวดนี้น่าจะออกครับผม
มีคนติดตาม
สองร้อยแปดสิบคนเหรอเนาะตัวยังไงก็นี่นะครับอันคนเขาถือว่าเขียน
ครับมามา
เขียนให้เขาเหรอ
ลุงลุงถามนักข่าวอัปเดตให้ฟังหน่อย เจ้าเสียอัปเดตยังไง
ใช่ไหม
พอดีถามให้
ข้าวหรือยังมาดูมาดู
เอ็นเอล
วันนี้แกงหน่อไม้ครับ
โอ้ยเอ็นอี
โอ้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 
ไม่ออกเขียนเดี๋ยวมา
ป้าถอนครับ
เอาเจ็ดเออ
ข่าว ก็ทานข้าวทีหลังเพื่อนครับ ก็ทำ
แก้ไขช่อง
เที่ยวอะไรครับ
เอาเลย
เข้าไปเลย
แก้ไข โอ้ยปะนั่นจะที่เป็นยูทูบเบอร์
ไปห้าสิบล้าน
ไม่เอา
นักข่าวมาแล้วกราบสวัสดีครับ
นี่ channel
สวัสดีลุงโจ้พี่แหวง
ภาษาอังกฤษ
พี่โจ้
เอาภาษาได้ไหน
มาทำไมมาทำข่าว เรื่องเรื่องชาวบ้านอ๋อแต่แต่เขาครับ
เขียนนี้ไม่ค่อยทันเนาะ
ไม่เอาไม่เจอข่าว ป้าถอนซอกไปหาคนดันสูงเลยเราอ่ะ พี่สเปกกินเขาไปกินแล้วครับ
ชนอน
มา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 
ข้าวหรือยังคะ
แสวงหมัวจริงๆเออแสวงหมัวครับ
มาไม่ได้เด้อ
ครับ
พี่ดา
เบิร์ดเบิร์ด
ชาแนลนี่ชาแนลอันนี้ชาแนลช่อง
เขาถอยลงทุกคน
ไม่ไม่ครับนาทียังไม่มาครับ
ช่องไหม
น้องคนหนึ่งมา
แต่
มีข่าวดีใช่ไหมยังไม่มีข่าวดีครับพี่ยังไม่มีข่าวดีครับแต่ว่า วันนี้ก็ มาตามเรื่องคดีเล็กๆน้อยๆครับ
ง่าย
ความเป็นไปของคดี ว่าเกิดอะไรขึ้น ครับ มาตามตามไปนั่นแหละนะครับไม่ต้องอะไรมากมายนะครับ ลุ้นกันต่อไปอยู่กันยาวๆนะครับ
ไม่ใช่เขียนภาษาอังกฤษ
เปลี่ยนไม่ชี้เปลี่ยนนะอ้นเปลี่ยน
เป็นไม่เป็นเป็นหน้า
channel ไหนเขียนยังไง
ไปไปเข้าไป
เป็น channel ภาษาไทย
นักข่าวปลาไหลกรุงเทพฝนตกหนักโอ้ยฝนตกหนัก
ไปหาหมอไป
แต่ว่าไม่มีอะไรให้ดูเลย
ไม่เห็น
ไม่มีคนถามว่าข้อแห้งไปแต่ข้อก็แห้งครับกินน้ำโคก
อ้นมันยังเป็นนี้อยู่เลย
มาแบบชิวๆนะไม่ด่วน
ขึ้นยังขึ้นยัง
ไหนอะ
โอ สโลโออาปอปลา
ต่อไปเอาลิง
พี่วันมิสาสวัสดีค่ะเสียงพี่แสวงเครื่อง
มามามา จากไม้สองเหรอคะแง่งแง่งแง่งเดี๋ยวคุณเทพอดเอาไม้เหล็กมันหลอกกันเท่าไหร่
แม่ยุวดีสวัสดีค่ะพี่ไฟน้ำขวาน
นี่มันเขียนไว้แล้วนี่
หนึ่งพันสองร้อยครับหนึ่งพันสองร้อยท่านนะครับขอบคุณมากมากๆครับ ตามกันไปยาวๆครับ
ไม่เป็นไรไม่มันได้แล้ว
การทำงานของเราครับขึ้นมาดูแลกันนะครับผม
เป็นกำลังใจแม่รัตนาสวัสดีค่ะ
โอ้ยทำไมเขียนจ้าจังเลยอ้ำอ้ำ channel
เสียงพี่แสวงนะมามาจากช่องไหนนะ ช่องเจ็ดครึ่ง
แก้ไขก่อน
พี่โจ้จำไม่ได้ ต้นมะขามอะไรนะแคมทอง
เป็นยัง
แคมทอง
นั่นเสื้อทางส่งตัวเองมาพอให้ลูกเอง
แคมทอง
มันก็มีก็เปิดเห็นไหม
นี่ปะมีแต่อันเนี้ยโอปอ channel
เป็นตาแซ่บแท้กินหลายคนมาค่ะ
ผมต้องบอกว่าตั้งชื่อนั่นของเรา
ไม่ได้ไม่ก็รอ
นู่นนู่น
โอปอ channel นี่ไหมคะ
ไม่ดูลูกพี่เลย
อะไรพี่
ฝากช่องด้วยนะคะ
ลูกพี่ลูกพี่เดี๋ยวค่อยกินอ่ะ
ฝากช่องด้วยนะคะ
น้ำไปเลย
ตรงบาร์เบอร์
บักบิ๊ก
ช่องช่องยูทูบใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะฝากช่องด้วยนะคะช่อง
อ่า
ทำตรงบาร์
ก็ว่ากันไปถ้าแสวงกินข้าวแล้วเหรอไปที่นะครับผมขอบคุณมากๆเป็นกำลังใจให้นักข่าวทุกท่านที่อย่างนี้คุณ
ผมผู้ชาย
ผู้ชาย
ต้อนรับแขกดีครับมีอาหารให้กินตลอดขอบคุณมากๆครับป้าถอนใจดีครับผม
ค่ะ
ช่องคำมิมสีมณีเฉิดชัยฝากไปกดเอานะครับเด้อ
ตัดได้นะคะช่องยูทูบ
ไอ้มอกกำลังทานข้าวอยู่ครับ
บาร์เบอร์นะคะ
กินหัวไอ้แสวงนี่มาฝ่ามา
ไปละ
ฝากบอก
นี่ไง
บอก
แต่ว่ามันยังเป็นใช้ได้ภาษาอังกฤษ
ด้วยนะคะ
ฝากบอกน้องป๊อกแป๊กอมรินทร์กินเยอะนะคะครับเดี๋ยวบอกให้ครับผม
กำลังใจให้
น้องเขากินตลอดครับผม
ไม่แล้วทีนี้
ดูทีมดูทีมนี้แล้วน่าจะสมบูรณ์ที่สุดแล้วครับ
ค่ะ
มันยังไม่อัปเดต
ตะแหวงสักแก้วไหมนั่นช่วงข่อยกินไปเว้นแต่เนี่ย พวกเจ้าเห็นข่อยเป็นคนมักกินเหล้าเลยพวกเจ้าก็ช่วยข่อยกินไหม
โจ้ แซ่บ
สองแปดแปดสามหกแปดจังหวัดจะแม่แค่ท้องมา
แกงหน่อไม้มาค่ะมากินแกงหน่อไม้
ถุงดำจกเหลือถุงปุ๋ย
ไหนห้องอะไรนะคะตรงบาร์เบอร์เหรอ
เขียนเขียนมา
ไหนตั้มก่อการดีสวัสดีครับ คุณตั้มก่อการดี
เด็กกับสมุน
ตั้มก่อการดี เจ้าของ ปลาสลิดนะครับ ปลาสลิดจากบางบ่อครับ บางบ่อเป็นปลาเข็งนะครับเด้อบางบ่อเป็นปลาสลิดครับ บางบ่อเป็นปลาเข็ง
เดียว
ตรงบาเบอร์พี่
โดดเลยขอโทษ
แต่ยังไม่มีอะไรนะจ๊ะ
เก็บค่าโฆษณาด้วย
สามช่องครับสามช่องฝากกดติดตามสามช่องครับ เอาช่องแรกก่อนแล้วกันให้มันถึงพันพี่โจ้พี่โจ้จะเต้นโชว์ครับ
เอาเก็บค่าโฆษณาด้วย
โอปอ Channel ครับ ช่องแรกช่องแรก
โดดโดดมิดโดดแล้วโดดเป็นกบเลย
เอาโอปอ Channel ก่อนนะครับ
โอชิโน่
มาสามสามสามสองก่อนนี่เอาเขียนเอาเด้อขาดอ่าน
อันนี้จะฟังเสียงชัดเฉยๆเมื่อกี้โค้ช
กดเอากดเอาคนขาดอ่านมองไม่เห็นเลยครับเดี๋ยวห้อย
ก็เลยต้อง
สายเราไปไปเลยคนเห็นยังไงจะมองเห็นไป
ถ้าไม่ได้สวัสดี
เดี๋ยวคนจะตั้งมุกไปดอกแม่
แต่ถามพี่อ้อแกบอกว่าเดี๋ยว
โทรศัพท์เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปักหมุดให้
จับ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 
เดี๋ยวปักหมุดให้ครับ เดี๋ยวไปปักทีนี้ครับ คุยกันมัวมา
ชิ้นมาอีกแล้ว
ลูกชิ้นใหม่แล้วครับโมเมนต์ให้กับคนมาเบิดก็ลูกชิ้นดีครับนี่ชื่อร้านเด็ด
อ๋อพี่เอา
ลูกชิ้นมาอีกแล้ว
แม่ไปไหน บ้าน
ตอนเย็นค่อยมาอีกมั้งเอ้าใครยังไม่อิ่ม
มาไม่คน
ไม่ต้องอายเนาะ
แขกชื่อร้านเลยครับพี่บ๊อบโอ้ยครับครับผมแขกหลายครับแขกหลายส่วนมากเป็นคนไทยครับ
ได้นะคะร้านร้านอยู่ไหนคะร้านอยู่ไหน ร้านอยู่
โมเมนต์ไอแสวง
ขอนแก่นไม่ได้เลย
อ๋อโอเค
อยู่โคกสีด้วยสิ
เจ้าของช่อง
เส้นทางไปพระธาตุขามแก่น
เจ้าของช่อง
ฝากร้านปลาจุ่มไว้ด้วยเลย
สวยสวย
ร้านปลาจุ่มเจ้าฮ้อนด้วย
แต่ก้นตะโจ้ครับนะครับพี่โจ้ไม่เอาก้นพี่
ฝากด้วยครับฝากด้วย
พอแล้วมากเดี๋ยวพูดมากพูดมาก
นะครับ
อย่าเอาก้นมาพี่โจ้เมื่อวานนี้คุณแสวงไปถ่ายทอด
แฟนพี่
ตรงหน้าของท่านนี่ขอบคุณครับ
ไปแล้ว
ถุงดำสู้ถึงไม่ได้ทนทานหนายิ่งกว่า
เดี๋ยวจะพาขึ้นไปสูงนะ
เออ
ไม่ถูกหรอก
เจ้าของช่องควรพิมพ์ไว้นะครับ
มันมืดนะมันย้อนแสง
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากันเอามาฝากไว้เฉยนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันครับผมฝากไว้
เก็บค่าโฆษณาเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปไปติดในงานช่องผมไว้ดีใจนักข่าวมา ให้พี่โจ้เต้นก่อนถึงจะกดติดตามแต่โจ้แกเต้นไม่เป็นครับเต้นเป็น
พี่โจพี่โจต้องเต้นแล้วนะไม่ได้นะเนี่ย
ยิ่งขึ้นของคน
ต้องเต้นข่าวดีข่าวดีรวมพลัง
วันนี้น้องเกิดน้องแนนช่องแปดครับ
วันนี้วันเกิดน้องแนนช่องแปด
Birthday to you
มันเกิดน้องแนนเหรอ
ไอ้แสวงไปคิดฮอตไอเดอร์เออมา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 เลยครับเด้อวันนี้ไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรครับก็มีมาตามเรื่องของคดีนิดหน่อย
ได้ดีไหม
ครับนะไม่มีอะไรนะครับ
บ้านนี้ไม่เคยมีคำว่าไม่กิน
ด่วนด่วนอีกแล้ว
นะ
ข่าวมาทีเรื่อง
สายวันนี้
สวัสดีลูกน้องลูกน้องเจ็ดเจ็ดแปดเก้าสวัสดีครับ ช่องไหนบ้างครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะปักให้นะครับ รอก่อนรอก่อนรอก่อน
จะนึกว่าบ้านไผ่
ฮะ
คุณ
จะนึกว่าบ้านไผ่
เอาอีกแล้วไม่อีกแล้วไม่อีกแล้ว
เสียงคุณแสวง
ไม่อีกแล้วให้ไปโฆษณาสินค้าอีกแล้ว
แล้วค่ะแล้วพี่นางสวัสดี
น้องบอกไม่เคยมาเขาบอกนู่นเลยปักหมุดบ้านป้าถอนก็เลยหลังแรกครับครับเรา
อย่าลืมนะครับกระเป๋าดีกระเป๋าเหนียวนะครับ กระเป๋าป๋าหนุ่ยนะครับ รับมาจากโรงเกลือ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทมาขายพันสองครับ กระเป๋าป๋าหนุ่ยล่าสุดขายหมดไปแล้วหนึ่งรถสิบล้อนะครับเหลืออีกแปดใบเมื่อคืนนี้ป๋าหนุ่ยบอกว่าให้ไปกดไปซื้อด้วยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
กระเป๋าป๋าหนุ่ยครับกระเป๋าป๋าหนุ่ย
มาพบกับอะไรนะต้นมะขามแคมทอง
อืม
อยู่ในต้นมะขาม
เจ้าพ่อเจ้าพ่อต้นมะขามแคมทอง
อย่าลืมกระเป๋าป๋าหนุ่ยนะครับ
โต๊ะมันเป็นไปได้
เออ
นั่งขุ่นเห็นมัน
นั่งภาคอยู่ช่องไหนเนี่ย
ช่องตะมับ
ไม่ดีครับ
โฆษณาให้
นั่งภาคอยู่ช่อง
โดนกระแสเราอีกแล้ว
เลยติดปลั๊กไฟอีก
คุณแดงสวัสดีค่ะ
มีคนมีคนทำคลิปด่วนนักข่าวมาทำไม
คนไหน ผมยาวพี่เดียว
มีแห้งเหรอ
ดอกไผ่แล้ว
เอาละครับ
ข่าวมาเยอะจังพี่สุรี
แสดงเสียงดีครับผมอยากแกล้งอาจารย์หนุ่ยนั่นไปว่าตัวใหญ่กว่าโฆษณา
น้าแหวงกินไก่นอกนะ
นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ฝาก
คุณสวัสดีค่ะ
ฝาก ปลาสลิดนะครับปลาสลิดอาจารย์ตั้มนะครับก่อการดีนะครับ ปลาสลิดครับ
พัดเพชร
ปลาสลิดไม่มีหัวครับมีแต่ไหอย่างเดียวครับ
ปลาสลิด
ปลาสลิดปลาสลิดของอาจารย์ตั้มนะครับ
สลิดบางบ่อ
ปลาสลิดบางบ่อบางบ่อเป็นปลา
สองพันแล้วเหรอ
เป็นปลาหมอปลาซิวนะครับอืมปลาสลิดบางบ่อ
ในช่อง
ให้คนละลูกเลย
หมินหืนเน่านะครับ ผมสามรสนะครับ ปลาสลิดบางบ่อครับเหม็นหืนเน่าต้องปลาสลิดอาจารย์ตั้มนะครับสั่งซื้อกันได้เหม็นหืนเน่า
ส้มมาส้มคุกกี้มาส้ม
มุดซุ่มคุกกี้คุกกี้ธัญพืชทำจากลำล้วนๆนะครับ ผมไม่มีเศษอะไรผสมนะครับ ลำล้วนๆครับคุกกี้ธัญพืช
แล้วพวก
แจ๊ขายอะไรแจ๊ขายอะไร
ไม่กล้าขายโฆษณาไม่กล้าขาย
พี่แหลงรีสอร์ทเจ๊ฝนบ้านใหม่
รีสอร์ทเจ๊ฝนบ้านใหม่นะครับ คุณได้ประสบการณ์ใหม่จากการพักรีสอร์ทแน่นอนคนตายมาแล้วสามคน รีสอร์ทเจ๊ฝนบ้านใหม่อยุธยานะครับ
เรือทรงไทยมีเรือทรงไทยด้วย
มีเรือนทรงไทยให้คุณลองของด้วยนะครับผม
มีที่ตกปลาข้างวัด
มีที่ตกปลาข้างวัดมึงไปมาเหรอพี่มึงโฆษณาเองเหรอ
มีที่นั่งตกปลาชิวๆปลาปลานั่นอยู่ในเขตอภัยทาน
เออไปมาก็โฆษณาเองนะครับ ผมผมไม่เกี่ยวครับ
คุณเมตตา
พี่เบียร์ขายอะไรพี่เบียร์พี่เบียร์ขายอะไร
ผมไม่ได้ขายอะไรเลยพี่ตอนนี้
เอาไปดูดิคุกกี้เอาคุกกี้เอาคุกกี้มาลองดิคุกกี้คุกกี้
คุกกี้อยู่แล้วก็ถอน
เอาถอนมาได้เลย
ผมผมมีแต่ขายเสื้อครับ เสื้อกีฬา เสื้อกีฬาตามได้ครับกับพี่แสวงครับผม
อ๋อเรื่องกับพี่แหวงใช่ไหม
อยู่ในกล่องนะกล่องกระเป๋า
อ๋อเนี่ย
เดี๋ยวลองดูคุกกี้ครับ
ค่ะพี่กุ้มทอง
อ่ะคุกกี้คุกกี้
คุกกี้ธัญพืชนะครับทำจากลำล้วนๆครับ
กินมะส้มมะส้มมา
ไม่ผสมแป้ง ไม่ผสมน้ำตาล ไม่ผสมอะไรเลย
เดี๋ยวมาดูการโฆษณาขายนะมะส้มเข้ามาหรือยัง
ซื้อยังนี่
เอาก็คุกกี้มันก็ไง
คุกกี้ธัญพืช
คุกกี้ธัญพืช
เจ้าก็หันไปทางเจ้า
เหรอ
กลับกล้องกลับกล้อง
อ่าครับคุกกี้ธัญพืชครับทำจากทำจากอะไรนี่
ค่ะแม่รัตนา
คุกกี้ธัญพืชนะครับคุกกี้ธัญพืช
แหวงยาพี่มะเขือของแหวงยาดอง
ไม่แป้งไม่น้ำตาลเนอะ
คุกกี้ธัญพืชครับ
พี่แสวงมา
อ่าคุกกี้ธัญพืชครับ
มาค่ะมาค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เรียกคุกกี้เพราะว่ามันมีเสียงว่ากี้กี้
ขอบคุณสำหรับอาหารแม่ๆทุกคนนะคะ ที่ให้พวกหนูกินวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ไร้แป้งไร้น้ำตาล
อร่อยมากครับอร่อยมาก
ค่ะ
เหมาะสำหรับ
คลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สนใจส่ง
ไทยพีบีเอส
add ไลน์